แต่พี่เดี๋ยวผมไปต่อยวินเนอร์เฟลคนหนึ่งมา มันแพ้
ได้ครับได้ โอ้ยขี้โม้ขี้โม้
กูจะแพ้กูจะโม้ทำไมล่ะ
ขี้โม้ไอ้เหี้ยต่อยชนะวิดีโอเฟลไม่มีหรอกไอ้น้อง
นี่ก็มันรุ่นนี้เหี้ยอะไรรุ่นกากๆอ่ะ
ไม่มีหรอกสภาพไอ้เหี้ยมึงต่อยชนะมันไม่มีหรอกไม่มึงจะเอากูไหมล่ะไหนไหนขอลองขอลองกับมึงหน่อยดิ
โอ้ยเหี้ยเหมือนกูบ้างนะ
แค่นั้นแหละน้องรู้มือ
ตอนนั้นอะตอนนั้นกูยังต่อยได้ แต่ตอนนี้ไม่ได้
ทุเรศ
พี่สาวรับหนูเป็นลูกไหม
พ่อหนูนะ
รับเป็นลูกไหมอ่ะ
แล้วไอ้น้องแล้วเองมีพ่อเนี่ยน้องพ่อ
พ่อมึงไงเหี้ย
ขอโทษครับมาเปล่าครับพี่เปล่าครับเปล่าครับ
โอ้ยโล้นเพื่อนโล้น
เฮ้ยเหี้ยโรต่อยกูปะเอาปะกูหมั่นต้ามึง
ว่าว่า
ว่าพ่อมึงอะ
ว่าพ่อ
เฮ้ยขอโทษครับพี่ผมผมผิดไปแล้ว
ขอโทษควยใครพี่มึงน้องเหี้ย
แล้วเสียงเป็นเหี้ยอะไรอะไอสัตว์เดี๋ยวกูตบหัวแตกหรอก ฮัลโหลครับกูเห็นมึงเสยผมเหี้ยนักหนาเมื่อกี้กูเห็นนานแล้วมึงจะเสย มึงจะเสยเหี้ยอะไร
ขอเย็ดตูดหน่อยได้ไหมพี่ ผมให้พี่ด่าแล้ว ขอเย็ดตูดหน่อยดิ
ไม่กูเห็นมึงเสยผมนานแล้วเมื่อกี้เนี่ยตั้งมานานแล้วเว้ยคือมึงจะเสยเหี้ยนักหนาวะ
ผมลองนะพี่
ฮะ
ผมลองไง
หล่อเหี้ยอะไรกูไม่ชอบมึงเสยผมอ่ะ
หล่อพ่อก็จมูกยาวแต่พี่
เสยหน้าพี่ได้เปล่า
ไปอัปเดต Free Fire ให้เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดกันก่อนนะครับหรือว่า
ให้เปิดอะไรวะ
แล้วดาวน์โหลดแอป Free Fire
ไอ้มึงเปิดพ่อมึงเหรอปิดดิบอกให้ปิด
ใครเปิดที่อะไรวะ
แต่ถ้าใครยังใช้งานไม่ได้อยู่ ตัวหนึ่งก็มีวิธีแนะนำอีกวิธีนะครับ
ใครเปิดเหี้ย ไอ้เหี้ยกูไม่ปั่นอะไม่ปั่นจัดเลยเหี้ย น้องร้องอย่างงี้ร้องอย่างงี้กลับบ้านเถอะ เฮ้ยกูขอกูขอกูขอ thank you ไว้ thank you
โอ้ยเนาะ
ฮัลโหลมีใครรับเป็นป้าไหมครับอยากมีป้าครับไม่ครับพี่
มามา
มามาเฮียอะไรมามาเฮียอะไรชีวิตจริงมึงแก่กว่าเขาอีก ฮัลโหลเมื่อไหร่หนูจะแต่งตัวเสร็จเนี่ยพี่รอนานละพี่รอตั้งแต่นานละ
ไม่คือ เมียกูพี่ไม่พี่มึงตัวจริงปะเนี่ย
ไม่ มึงไปนอนดีกว่ามึงอะต้นตีน เฮ้ยไม่ไม่ไม่กี้ใคร boxing หรอสดไม่ใคร boxing หรอ
สัตว์แล้วเป็นเหี้ยอะไร
เฮ้ยมึงเป็นเชี่ยอะไรสัตว์กูตบแม่งเลยเออจะมึงจะมาที่มึงจะมาที่มึงจะตีควายเชี่ยเชี่ยเชี่ยพิกโลอะไรเลยพิกโลควายเชี่ยเดี๋ยวกูตบนะมึงเชี่ยเดี๋ยวกูตบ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 เชี่ยจะมามาจะมาจะมา
มาโลกไทยมึงเหี้ยจ่อกูแม่มึงอ่ะแม่มึงอ่ะแม่มึงอ่ะเมนจากแม่มึงไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยเสียงอย่างอ้วนอ่ะเสียงอย่างพิกโลร้อยโลอ่ะ ฮัลโหลเฮ้ยกูเห็นมึงเสยผมสองสามสองสามชั่วโมงแล้วมึงเป็นอะไรเนี่ย
เสยหน้ามึง
เฮ้ยอะเฮ้ยเฮ้ยน้อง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 จะไปดูจิ๋มเขาเหรอน้องน้องจะไปดูจิ๋มเขาไม่ได้นะน้องไอ้เหี้ยลูกเขามีพ่อมีแม่ไอ้สัตว์มึงจะไปดูของเขาไอ้เหี้ยอย่าน้องดูดิ
ไอ้พวกเหี้ยไอ้สัตว์หาจิ้มสาวนี่มึงพวกกระจอกไอ้ควายพวกกระเลกระลาไอ้ควายไอ้พวกไก่ทั้งหลาย
เพศแม่มึง
ไอ้เหี้ยตั้ม
ไอ้เหี้ยหัวแดงแม่งอ้วนร้อยโลแม่งพูดไม่หยุดเลยดูดิไอ้เหี้ยอ้วนไอ้เหี้ยอ้วนคอดำไอ้คอดำ
เปล่าอ้วนพ่อ
<laughs> กบพ่อมึงเป็นหมูไอ้เหี้ย
ไอ้กบน้องรักไอ้กบ
ไอ้กบแม่มึงเป็นหมูเออไอ้น้องโกดังสนามบินรวมรบกับกู อ้าวพี่ตีใหม่อ่ะ พี่ตีใหม่ครับอ้าว
ที่หาคุยเลยนะหี
แหว แหวแล้ว
ด่าแล้วมันด่ากูไอ้เหี้ย
แหวแล้วตาย
รอรอรอโกอยู่ไหนโกอยู่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวกูกูกอบบินกอบบินกอบบินแหวแล้วแหวแล้วอภิชาติไอ้เหี้ยดำ
โกคนไหนโกโก
นี่ไอ้เหี้ยดำนี่เหี้ยดำเหี้ยดำเหี้ยดำไอ้สัตว์
เอเลี่ยน
เพื่อน
เอเลี่ยนพ่อมึงกอบบินไอ้โง่
กอบบินแม่ง
ไอ้เหี้ยเอเลี่ยนแม่มึง
โกมึงเก่าจะไว้สัตว์
เอาแน่นอนเจอกูได้
ที่รู้ตรงนี้
เนี่ยตายโง่จัด จิกกี้ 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 จิกกี้
ใครทำอะไรโกกูอีสัตว์
ไอ้โกไอ้หน้าหีมึงเลื้อนจะว่าไอ้สัตว์เลื้อนหาคุยอะไรเหี้ยโก
อย่าทำโกกูอย่าทำโกกูโอ๊ยโกโกตีกูทำไมเนี่ย
น้องน้องเล่นด้วยดิเล่นด้วยคนดิตายหนึ่ง ตายหนึ่ง
โกโกโกเพื่อนเพื่อน
ว่าไงว่าไงเพื่อนว่าไงเพื่อน
เล่าเพื่อนปะ
นาเล่าที่ไหนมึงเข้าได้แล้วเหรอ
เข้าได้ครับ
หมอยขึ้นยัง
ทำไมอ่ะหมอยขึ้นแล้วนะเพื่อน โกโกโกข้อหนึ่งเลยกูกูไม่ค่อยชอบหน้ามึงเท่าไหร่เลยว่ะตอนเนี้ย
เรื่องของแม่มึงอะ ตายหนึ่ง จิกกี้
ไปบอกพ่อ
ใครทำอะไรโกกูอีสัตว์
พี่เล่นด้วยครับเล่นด้วยครับเล่นด้วยพี่ตายหนึ่งโซนโซนไหนวะมันไปไง boxing อะ
ไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยโกมึงต่อยกูปะ
มึงแพ้กูอยู่แล้วไอ้อ้วน
มึง
น้อง
มาโกมา
พร้อม ต่อยด้วยพี่ ยาว ยาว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 พี่ยาว
ยาวสวยสวยโกสวย
ฮัลโหลครับพี่ต่อยด้วยครับสนามแข่งนี้ของผมพี่ ต่อยด้วยครับต่อยด้วยครับ
ปาร์ตี้เอาเลยเฮฮาปาร์ตี้เอาเลยเฮฮาเฮฮาปาร์ตี้เฮฮาปาร์ตี้ไป
กูกูนี่กูนี่กูไอ้โง่
อ๋ออ๋ออ๋อโทษโทษเพื่อน
อืมไอ้สัตว์ตรงดีเหรอไอ้เหี้ย
อย่าทำโกกูอย่าทำโก
ไอ้เหี้ยอะไรไอ้เหี้ยหมวกไอ้เหี้ยหมวกเอาปะ
โกเจ็บใครยอมอ่ะ
ใครทำโกกูพ่อ
อ๋อพี่เดี๋ยวคนพี่เดี๋ยวคนดิ ยาวพี่ยาวยาวยาวพี่ยาวพี่ยาวสนามแข่งนี้ของผมพี่
จริงพี่จริงโก
แม่มึงแม่มึงควายนี่
มึงกรีดทำไมมึงกรีดทำไมมึงกรีดทำไมกรีดดิมึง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 กรีดดิกูบอกให้กรีดกูบอกให้มึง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 กรีดกูว่าไปคลาสสิกดีกว่าเราต้องเป็นวัยรุ่นอิตเลียวเว้ย
ไปดีโกไปตรงไหนอ่ะ
คลาสสิกโซนอ่าฮวยพัดไงคลาสสิกคลาสสิกคลาสสิกมาแล้ว มันตีนวันนี้เฟลนามานากอนไมแฮนอานาวายาเซนมานะขนใจแคบอานาวายาเซนมาจากปั๊มหมัดและ
กู คลาสสิกกูต่อยไม่แพ้ใครอ่ะ
นี่ ไม่ไม่แพ้ใครเหมือนกันยาวตายหมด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 
ข้อหนึ่งครับ
อานาวายาเซนมานะขนใจแคบตายหนึ่งตายตายหมดตายหมด ตายหมดตายหมดตายหมดตายตายตายสนามแข่งนี้ของเราเว้ย
สวยโกสวย
จริงเพื่อนจริงจริงปะปะเอาแม่งเลยปะ
ลงมาลงมาเลยลงมาลงมา
แต่หลังเลย
ตาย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  เอดาเฟลดามานากันไมแฮนอ่ะอานาวายาเซนาวานาขนใจแคบ ไปไหนครับมึงไปไหนถามว่ามึงไปไหนมึงจะไปไหนตาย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 
ตายสวยสวย
คลาสสิกผมไม่แพ้ใครสนามแข่งนี้ไม่ของเรา
อะไรก็ได้แต่ไม่ใช่วันนึกว่าสนาม
จริง จริงจริงน้องยาวยาวยาว ยาว
สวยสวยสวย
ยาว
สวยมาก
เฮ้ยเฮ้ยจะตายจะตาย
เฮ้ยมึงทำโกกูเจ็บชีวิตมึงจบนะเว้ยเฮีย
โอ้ตาย
ไปไปไปไหนไปไหน
คุยเลยไอ้สัตว์
คุยได้หี
มาริโอมาริโอ
ฮะพี่จีบใคร
จีบหนูอ่ะจีบหนูอ่ะหนูมีแฟนยังถามก่อน
ไม่มีพี่
งั้นพี่ก็จีบไง
ไม่เป็นไรพี่เกรงใจ
เออไปเถอะไปไปกันส้นตีนไปเฮีย
เขาจะเอามึงไว้อีดอก
โอ้โห
โกแม่งเล่นตัวไว้โกไว้แม่งไม่มีผัวน่ะตัดเลยโก
พ่อมึงอะ
พ่อมึงไงสัตว์มึงด่าน้องกูทำไม
พ่อมึงอะด่าเพื่อน
เฮียมาด่าน้องกูทำเฮียอะไร
พ่อมึงตายไอ้เหี้ย
เฮียสูตรแดงไอสัตว์สูตรเรื้อนไอสัตว์เฮียไอเรื้อนไอสัตว์
เย็นพี่เพื่อสังคมเกมที่ดี
มึง เจอทัวร์ลุงโก
คมเกมที่ดีบอกให้อีกหลีออกเกม
ใจเย็นพี่เพื่อสังคม ใจเย็นพี่เพื่อสังคมที่ดี ใจเย็นพี่ ฮัลโหลครับฮัลโหลครับอันนี้ bye for dad แล้ว bad for ยังอะครับพี่
เออแต่งตัวเป็นลูกกรรมกรไอ้เหี้ยปัญญาอ่อน
เพลงนี้ไม่ใช่เพลงนะ
เพลงนี้ไม่ใช่เพลงละแน่แน่แน่เพลงจากกระดักโอเค
มันเปิดเพลงไงอะพี่
ถามพ่อมึงอะ
ตีหีแม่มึงแล้วก็เปิดดิ
โอ้โห
แม่มึงนะเปิดอ่ะ
ดูผมถาม
โอ้โหใจเย็น
เขาด่าผมแล้วอะ
เออเรื่องของแม่มึงอะไปผูกคอตายไปเฮีย โกดังสนามบินชแนลห้ามันเดิมพันอะเราว่าไง
โกปะ
ไปดิไปดิไปดิ
ไม่โกดังมันไปไงแป๊บนึงดิโกดังสนามบินชแนลห้า โง่แม่มึงอะ รอครับเดิมพันครับด้วยศักดิ์ศรีของ
ไม่ศักดิ์ศรี
ตายตาย
แม่มันแล้วกูขอก็ได้ไหม โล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 ครับอันนี้ใช่เดิมพันปะครับ
เดิมพันปะครับเดิมพันปะ
แม่มึงนะล้อเล่นพี่ล้อเล่นอันนี้ใช่เดิมพันปะครับพี่
เดิมพันปะครับตายห่าเลย
โอเค
ก็กูโพสว่าไงล่ะไอ้บ้า
หาคนหนึ่งหนึ่งเดิมพันเล่นได้ทุกราคา
อืมทุยเหี้ยเล่
ทุกราคาดิเครียดได้พูดวะ
โง่
สวย
โง่
สวยโก
คุยอะไรหน้าหีอ่ะ
กู
ไอ้สัตว์
กระจอก
โอ้โห
สวย
ไอ้เหี้ยโคตรกาก
โกเอา
โคตรกากไอ้เหี้ยโคตรกาก
เรียกโกกูเก็บ
ผมผมมาจากผมมาจากเมืองดีที่สุดเลยเลยอะในใน FiveM เลยครับให้ทายเมืองอะไรเอ่ย Star Town
บวกหนึ่งครับ
เย้ ชื่อจ่อยจ่อย เอส เอ็ม ดี ครับ ตอนนี้ผม live stream อยู่ครับ ไปดูได้เลยจ่อยจ่อย ซี เอ็ม ครับ J O I C M ครับ ไปดูได้เลยครับ ผม stream อยู่นะ ตอนนี้คุณก็ได้อยู่ในรายการคนดูเจ็ด เจ็ดร้อยยี่สิบนะครับ
ครับใช่ครับ
คนตาบอดเจ็ดร้อยนะครับอีกยี่สิบเป็นบอท
โอ้โห
เฮ้ยไอ้ขำวะขำหรือเปล่าแต่แต่งตัวอยู่
ขอบคุณพี่หน่อยนะ
นี่น้ำด้วย
เดี๋ยวขอหน้ายัดตูนหน่อยนะเหม็นล้างไม่ขี้ไม่ล้างตูนนะข้อหนึ่งเลย ข้อหนึ่งหนูขี้ไม่ล้างตูนแหม เฮ้ยโกมึงขำเฮียอะไรวะ
มึงมึงเวอร์เขาดีดีเขาเป็นผู้หญิงนะเว้ยฮัลโหลเธอ
สวัสดีค่ะ
แต่งตัวอยู่ผู้เล่น Free Fire ดิเฮีย ล้อเล่นน้องล้อเล่นพี่ล้อเล่น
ไหนเราลองไม่พูดน้ำดิเนี่ยเรายังไม่เสร็จเลยค่ะอื้อ
พูดขาสิพูดขา
พูดขาสิ
ถ้าขาเป็นคนตอแหลบอกไปสิ ไม่ใช่หมายถึงไอหัวทองเนี่ยเมื่อกี้มันพูดขาขาเนี่ย
หนู
พ่อมึงไอ้สัตว์
เออพ่อมึงไอ้เหี้ยไปคุยเลยสัตว์เหี้ยโล้นสัตว์กูตบแม่งเลยแม่มึงไอ้สัตว์
มึงตบป่วยกูได้ไหมไอ้สัตว์กูเงี้ยเห็นหน้าแม่มึงกูน้ำเดิน
เอ้ย ไอ้นี่เขาเป็นอะไรอ่ะไอ้นี่เขาเป็นอะไรอ่ะ
มึงไหวไหมวะ เอ้ยเอ้ยมึงไหวไหมวะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ป้าเนี่ย
แก่วะ
เออ
เรียงความทำไมไอ้สัตว์
อุ้ย ว้ายโดนด่าว้ายโดนผู้หญิงด่าว้ายโดนผู้หญิงด่าว้ายโดนผู้หญิงด่า